สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้แนวทางจากเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดรให้มาเลขเป็นของรัฐบาลล่ะค่ะ เป็นหวยไทยหวยรัฐบาลเนาะ ส่วนลาวพัฒนายังบ่ทันได้มีมาค่ะ ชุดนี้มาตามต่อ เป็นของรัฐบาลล่ะค่ะ เจ้อุดรเพิ่นให้แนวทางเป็นรัฐบาล ตัวเลขสิเป็นจังไดนั่น เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเนาะ ตัวเลขของเจ้อุดรหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งกันยาเฮานี่ล่ะค่ะ ที่หนึ่งกันยาของเจ้อุดรเด้อค่ะเด้อส่วนหลานสาวเมืองนอก เดี๋ยวรออีกจัก จักมื้อเนาะค่ะเนาะ ติดต่อหาเราอยู่ค่ะ เรายังบ่ทันให้ตัวเลขมา ได้ตัวเลขมาก็จะได้ลงต่อกันไปล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเราจะบอกกับ ส่งตัวเลขมาย่ามใดช่วงกลางวันเราอาจจะยากเฮ็ดงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอช่วงแลงๆเนาะ ช่วงแลงๆหากได้มากก็จะปล่อยลง ทางช่องต่อกันไปนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเบิ่งเป็นของเจ้อุดรไปก่อนค่ะ ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของ ตัวเลขงวดประจำวันที่หนึ่งกันยาของเจ้อุดรเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกย หกหกค่ะ เจ้อุดรค่ะ เจ้อุดร ตัวเลขชุดนี้เป็นของรัฐบาลจากเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดรเพิ่นใหายมา บนค่ะ บน ชุดบน บนวิ่งไปที่เลขหนึ่ง กับหกค่ะ หนึ่งกับหก จับคู่มาให้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกสี่ หกสี่ หกห้า หกสาม ค่ะ หกสี่หกห้าหกสาม ชุดล่างค่ะ ล่างให้วิ่งไปที่ แปด กับศูนย์ แปดกับศูนย์ จับคู่มาให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง สามแปด สามแปด หกแปด หกแปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดล่างล่ะค่ะชุดล่างของเกอุดร ชุดล่างนะ ค่ะชุดล่างเลขวิ่งสองตัวค่ะ เลขวิ่งสองตัวเด่นไปที่แปดค่ะ เด่นแปด อันนี้วิ่งบน วิ่งบน เลขสามตัวค่ะ หก แปด หนึ่ง หกแปดหนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม แปด หก แปด สาม ตัวเลข เลขสามตัว เลขสามตัวเด่นไปที่ หกแปดสามค่ะ หกแปดสาม หกแปดหนึ่ง สองคู่ เลขสองตัวบน หนึ่งหก หกสาม หนึ่งหกหกสาม กับหนึ่งหนึ่งค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างเด่นไปที่แปดศูนย์ค่ะ แปดศูนย์ หกแปด สามแปด ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขจากเจ้อุดรล่ะค่ะ ของเจ้อุดรงวดประจำวันที่หนึ่งกันยา เลขชุดบนให้วิ่งไปที่หนึ่งกับหก จับคู่มาให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกสี่หกห้าหกสามค่ะ หกคู่เด่นให้สามคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกสาม ชุดล่างวิ่งไปที่เลขแปดกับศูนย์ล่ะค่ะ วิ่งแปดกับศูนย์เนาะจับคู่มาให้ แปดศูนย์แปดหนึ่งสามแปดหกแปด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ค่ะ ข้างล่างหกคู่ เน้นให้สามคู่ค่ะแปดศูนย์สามแปดหกแปด เลขสามตัวหกแปดหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ห้าสามแปด หกแปดสามค่ะเลขสามตัว เลขสามตัวเด่นไปที่หกแปดสามหกแปดหนึ่ง ห้าสามแปดห้าหกหนึ่งก็เป็นตัวร่องเนาะค่ะเนาะ ตัวร่องตัวเก่งกะเป็นไปได้ทุกตัวล่ะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงมีเขามีหลุดเนาะชุดนี้กะจากเจ้อุดรล่ะค่ะ ตามที่ปล่อยมากะของเล่ากับเขามาเรื่อยๆอยู่ค่ะ ก็จะมีส่วงยากส่วงง่ายได้แนวทางมากกับมาปล่อยหากบ่ได้มาเกลำไยกับบ่ได้มาปล่อยเนาะชุดนี้กะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยาล่ะค่ะ จังไดก็ฝากขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะสุขๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีค่ะ